ทั้งวันเลยนะ
ฮ่าฮ่าฮ่านั่นแม่ของพวกเราขี้บ่นไปหน่อยนะ แต่ก็ใจดี คืนนี้เธอมาพักกับพวกเราได้นะ เธอตามเรามาละกัน
เหมือนพื้นดินจะสะเทือนน่ะ อะไรกันอีกแล้วเนี่ย โอ๊ย กลัวจังเลย
โอ้ย ใจฉันน่ะเต้นตุกตุกเลย ฉันยังระทึกของเก่ายังไม่หายเลยเนี่ย เอาอีกแล้วเหรอ
แล้วพวกเราวิ่งตามแม่ของฉันมาด่วนเลย นั่นคือที่ปลอดภัย
เด็กๆ รีบวิ่งไปหาแม่ของเธอด่วน เดี๋ยวฉันจะล่อทางนี้ให้เอง
ขอบคุณครับคุณนายเทอร่า
ไปเร็ว เจ้ายูท่ากำลังจะมาทางนี้ เร็วๆมันดุร้ายมาก
เมื่อกี้ยังเห็นอยู่แวบๆเลย อาหารของฉัน